ว่าไงนะ ไม่เชื่อหรอว่ามือถืออะทำรูปติดบัตรได้ วันนี้ kru ying มีเทคนิคดีๆ ในการนำเอาแอพพลิเคชันบนมือถือค่ะ มาให้พวกเราได้เรียนรู้วิธีการทำรูปติดบัตร เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับคุณพ่อคุณแม่นั่นเอง ไปดูวิธีทำกันค่ะ ค่ะ คราวนี้เรามาดูกันว่าหญิงใช้แอปพลิเคชันหรือโปรแกรมใดบ้างมาใช้ในการทำรูปติดบัตรนะคะสำหรับแอปพลิเคชันที่ 1 ก็คือ Camera ค่ะ ใช้ในการถ่ายรูปของเรานี่แหละนะคะ ซึ่งเราจะต้องจัดฉากหลังนะคะ ตามที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นพื้นก็ได้ เป็นพื้นหลังที่แบบเกลี้ยงๆ หรือจะเป็นรูปทั่วๆไปก็ได้ แต่ว่าถ้าให้ดีนะคะ หญิงแนะนำให้เป็นพื้นหลังที่ เป็นสีพื้นธรรมดา สีขาว สีน้ำเงิน อะไรก็แล้วแต่ แต่ขอให้เป็นพื้นสีพื้นนะคะ ต่อไปค่ะ โปรแกรมที่ 2 ก็คือโปรแกรม Beauty Plus ใช่แล้ว โปรแกรมนี้สำคัญทีเดียวละค่ะ เอามาทำให้เราสวยขึ้นหล่อขึ้นได้ทันทีนะคะขาวใสกิ้งโดยปราศจากการศัลยกรรมเนาะ ต่อไปค่ะ หลังจากที่แต่งรูปเสร็จเรียบร้อย ตัวที่ 3 นะคะ ที่เฮียใช้คือเว็บไซต์นะคะ ที่ใช้ในการตัด background ออก เว็บไซต์นั่นคือ remove.bg นะคะ เป็นแอปพลิเคชันไม่ใช่สิ เป็นเว็บไซต์นะคะ ที่ใช้ในการตัดฉากหลังของเรา ซึ่งบางทีเราอาจจะไม่มีฉากหลังสวยๆนึกออกไหมคะ ตามที่เราอาจจะต้องทำนะคะ เราก็มาใช้โปรแกรม remove.bg หรือแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ <laughs> พูดผิด เรามาใช้ตัวเว็บไซต์ remove.bg ล้างฉากหลังออกนะคะ หลังจากที่ ตัดฉากหลังของเราออกเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปสู่ตัวแอปพลิเคชันตัวที่ 4 หรือโปรแกรมตัว 4 ก็คือ Canva Canva นะคะ เราจะนำเอาฉากหลังที่เราต้องการโทนสีฟ้า โทนสีเขียว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาใช้กับ Canva แล้วนำรูปที่เราตัดฉากหลังออกมาไว้รวมกันนะคะ แล้วก็เซตขนาดตามที่เราต้องการ เมื่อเราทำงานกับ Canva เสร็จเรียบร้อย เราจะได้ขนาดของรูปที่เราต้องการ ก็ไปสู่โปรแกรมที่ 5 ก็คือโปรแกรม Microsoft Word ที่พวกเราใช้งานกันนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้เอาไปปริ้นที่ร้านใช่ไหมคะ เราก็จะต้องปริ้นที่บ้าน นั่นคือมีปรินเตอร์สีอยู่แล้วนะคะ หญิงก็จะแนะนำวิธีการสั่งปริ้น จากโปรแกรม Microsoft Word กันนะคะ ค่ะ คราวนี้เรารู้กันแล้วนะว่ามีแอปพลิเคชันอะไรบ้าง ไปทำกันนะคะ ไปเลย ถ้าเรามาเรียนรู้ถึงการถ่ายภาพของเราก่อนนะคะ เราจะใช้ กล้องที่มาจากมือถือของเรานี่แหละนะคะทำการถ่ายรูปของเราไม่ว่าจะเป็นจากกล้องหน้าหรือกล้องหลังก็แล้วแต่นะคะ เราก็จิ้มลงไปนะคะ เช็คหน้าของตัวเองก่อน ถ้าหน้ามันให้ทาแป้งนะคะ ให้ลงแป้ง ถ้าผมยังไม่เรียบร้อยให้หวีให้เรียบร้อย อาจจะใช้สเปรย์ล็อกก็ได้นะคะ จากนั้นค่ะตั้งกล้องให้เขาเรียกว่า ช่องมองอะช่องมองภาพที่เห็นนะคะ ที่อยู่ด้านบนน่ะ อยู่ในระดับเดียวกับสายตาเราพอดีนะคะ อย่าก้ม อย่าเงย อย่าเอียงนะคะ ก่อนที่เราจะกดชัตเตอร์ก็คือเราจะต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ วางหน้าของเราให้พอดีก่อนเนาะ พอเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มองไปที่ ช่องมองภาพด้านบนใช่ไหมแล้วก็กดชัตเตอร์ ตาโตๆก็จัดการไปนะคะ จากนั้นเราก็เริ่มไปที่ตัวแอปพลิเคชันตัวต่อไปกันไปเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราถ่ายภาพได้เรียบร้อยแล้วนะคะแอปพลิเคชันตัวต่อไปที่หญิงจะแนะนำก็คือแอปพลิเคชัน Beauty Plus ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะ เราก็จิ้มลงไปที่ Beauty Plus นะคะ เนื่องจากเราถ่ายรูปมาเรียบร้อยแล้ว เราก็มาจิ้ม <laughs> ใช้คำว่าจิ้มนะ ที่คำว่า Photo Editor ที่มุมล่างด้านซ้ายของโทรศัพท์นะคะ เราจะเห็นภาพที่เราถ่ายมาเมื่อสักครู่นะคะ เราก็ลองเลือกขึ้นมาสักหนึ่งรูป สมมุติว่าหญิงเลือกรูปนี้ละกันนะคะ เลือกรูปนี้เราจะเห็นว่ารูปไม่ได้ perfect หมดใช่ไหมคะ ตัวต่อไปที่เราต้องทำค่ะ คือทำการแต่งรูปแบบ auto นะคะ หรือแบบอัตโนมัตินะคะ ก็คือไอคอนตัวนี้ นะคะ จิ้มลงไปหนึ่งครั้งนะคะ เราจะเห็นทันทีว่า ตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ทำให้หน้าเราเนี่ยเนียนขึ้น นะคะ แล้วแต่เราเพราะว่าเวลาเราทำรูปติดบัตรนะคะ มันก็จะไม่ได้เห็นรายละเอียดปลีกย่อยเยอะมากมายนะคะ เราก็อาจจะเซตลงไปที่ 100%เลยก็ได้นะคะ แล้วก็จิ้มไปที่เครื่องหมายถูก รอสักครู่หนึ่งนะคะ จากนั้นถ้าเราต้องการให้มีคิ้วค่ะ เราไปจิ้มที่ตรง makeup ที่เป็นรูปลิปสติกอะค่ะ ตัวไอคอนตัวที่ 3 เนาะ จากนั้นเราก็ เติมลิปหน่อยนึง นะคะ ดู ซูมเข้ามานะคะ ซูมให้เห็นว่า โอเคไหมลิปสติกแบบนี้เราชอบไหม ปากเป็นลักษณะแบบนี้ได้ไหมอย่างเงี้ยนะคะ ที่เป็น เพชรอะมันก็คือต้องจ่ายตังค์เนาะต้องจ่ายตังค์ แล้วก็เลือกเอานะคะ เลือกเอาว่าจะเป็นสีลิปสติกอันไหน โอเค สีนี้ดีกว่า จากนั้นก็ ไปที่อีกอันหนึ่งที่หญิงแนะนำนะคะ ก็คือ คิ้วก็คือ eyebrow นะคะ eyebrow เมื่อเราเลือกประเภทของคิ้วได้แล้วเนี่ย เราก็เลื่อนมา เราจะเห็นว่าเราจะเห็นคิ้วมากขึ้นใช่ไหมคะหญิงเป็นคนที่ไม่ชอบคิ้วเล็กค่ะ เพราะว่าเป็นคนปากเล็ก ก็เลยให้คิ้วหนาๆนิดนึงนะคะ สีของคิ้วนะคะ เราเลือกได้ด้วยนะคะ คนไทยค่ะ สีคิ้วจะออกเป็นสีออกน้ำตาลเข้มหรือดำเนาะ เราก็เลือกคิ้วของเราก่อน เลือกคิ้วของเราให้เรียบร้อยนะคะ อยากได้คิ้วแบบไหนเนาะ แล้วก็ดูไปด้วยนะคะ ดูไปด้วย คิ้วสีดำนี่แหละค่ะ น้ำตาลเข้ม น้ำตาลเข้มเนาะ ไม่ชอบคิ้วบาง ไม่ใช่ผู้หญิงหวาน แต่เป็นผู้หญิงถึก <laughs> นะคะ จากนั้นพอเราได้คิ้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ ถ้าบางคนอยากจะได้พวก blush on อะไรเงี้ย ก็มีนะคะ แต่ว่าคือปกติตัวเองก็ไม่ค่อยแต่งหน้าอยู่แล้วเนี่ยนะคะ เราจะเห็นว่ามี blush on ให้ด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเราสังเกตอะเวลาเราถ่ายรูป ที่ติดบัตร1นิ้ว 2 นิ้วนะคะ เราจะเก็บรายละเอียดไม่หมดหรอกว่ามีแก้มแดงแค่ไหนอะไรเงี้ยนะคะ แต่ถ้าอยากจะทาก็จัดไปค่ะนะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็จิ้มที่เครื่องหมายถูก1ครั้งนะคะ อันนี้คือการแต่งภาพด้วย Beauty Plus นะคะ ตัว เมื่อกี้สังเกตนะคะ บางคนอาจจะมีแบบของหญิงเนี่ยค่ะ เป็นคล้ายๆกับติ่งเนื้อนะคะ ตัวที่จะช่วยเราได้คือเลื่อนสไลด์มาเรื่อยๆค่ะ เราจะเห็นคำว่า acne หรือสิวนะคะ เราก็จิ้มลงไปที่ acne นะคะ แล้วก็จิ้มลงไปที่ on นะคะ แล้วก็แทนที่จะเลือกแบบ auto เราก็มาเลือกแบบ manual นะคะ ก็คือแต่งเองนะคะ เลื่อนขยายออกมาจากนั้นซูมหน่อยนึงนะคะ ซูมนิดนึง แล้วก็เอามือไปจิ้มที่ พื้นที่ของผมอะค่ะ แล้วก็มาจิ้มที่แก้ม นะคะเนี่ย แค่จิ้มเฉยๆค่ะ ก็หายไปแล้วเห็นไหมคะ คือที่จิ้มที่ผมเพื่อให้เขาเห็นถึงความต่างระหว่างแก้มกับผม สีมันจะต่างกันนะคะ ถ้าเราไม่จิ้มที่ผมก่อนบางทีเนี่ย เราจะต้องลากเยอะมากนะคะ หญิงเคยลองแล้วนะ จากนั้นก็จิ้มลงไปที่เครื่องหมายถูก ยังไม่เรียบร้อยค่ะ อีกจุดหนึ่งที่ต้องทำ ก็คือตรงเมนูด้านล่างนะคะ จะมี Template มี Retouch มี Edit อะไรเงี้ย ให้เลือกไปที่ Edit ก่อนนะคะ เลือกไปที่ Edit ก่อน แล้วก็ไปที่ Adjust ตัวที่4นะคะ Adjust ตัวที่4 ถ้าบังเอิญว่ากล้องเราไม่เคลียร์นะคะ หรือแสงไม่พอไม่สวยอย่างเงี้ย เราก็จะเห็นมันมีคำว่า brightness ก็คือมีความสว่าง มีเติมแสงตัวที่2 แล้วก็ contrast นะคะ ถ้ามันมืดเราก็เพิ่มแสงค่ะ นะคะ จากนั้นก็มาเลื่อนที่ตัว contrast นะคะ ให้เขาชัดขึ้นนะคะ หญิงชอบแค่นี้ ถ้าคนต้องการให้ออกสีผิวออกโทนส้มๆอะค่ะ มาที่ color temp หรืออุณหภูมิของสีนะคะ ก็เลื่อนซ้ายขวาดูเห็นไหมคะ นะคะ ลองสังเกตดู พอเป็น temperature ไปทางขวาอย่างเงี้ย สีผิวจะออกส้มๆ เหลืองๆ ใช่ไหมคะ บางคนก็ชอบนะคะ แต่เป็นผิวธรรมชาติคือเลื่อนมาทางซ้ายนิดนึงนะคะ ขึ้นอยู่กับแสงที่เราถ่ายตอนนั้น เรามาปรับตรงนี้ได้นะคะ ตัว contrast จะช่วยให้รูปที่ได้เนี่ยชัดเจนขึ้นนะคะ เมื่อแต่งทุกอย่างเรียบร้อย เราก็จิ้มเข้าไปที่เครื่องหมายถูกค่ะ นะคะ แล้วก็ทำการเซฟรูปที่ด้านบน เนี่ยนะคะ นี่คือรูปที่ได้ นี่คือลองจิ้มตรงนี้เพื่อจะดูความต่างเห็นไหมคะ สวยจ้า <laughs> จากนั้นค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำการบันทึกหรือเซฟลงไปนะคะ จะขึ้น คือเนื่องจากเป็นเวอร์ชันฟรีก็จะมีโฆษณานู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปค่ะ แล้วกดปุ่ม Home แล้วก็ออกจากแอปตัวนี้ไปนะคะ